มาครับท่านมาชมรวมกระดานมันใน อี พี ที่ห้าสิบเก้านะครับเป็นรวมกระดานของแฟนเพจกระดานแรกเป็นของท่าน
มังโปโฮตัวแทนอำเภอแต้ม หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด เจอกับตัวแทนจังหวัดครับแต้ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ ซึ่งเป็นคู่ปรับที่สูสีกันไปเริ่มกันในกระดานแรกครับเป็นกระดานเดินก่อนของท่านมังโปโฮครับขึ้นค้ำกลางกระดานฝั่งนั้นหลบหน้าครับขยับไปเป็นกองโจรซะแล้วนะครับอยู่ในช่วงตั้งหมากตั้งทรงครับท่านมังก็ขยับขึ้นไปครับฝั่งนั้นขยับอย่างนี้ท่านมังโปโฮแทรกกินทันทีฝั่งตัวแทนจังหวัดขยับปิดพร้อมเป็นสามเหลี่ยมสั้นนะครับท่านมังขยับยี่สิบห้า ยี่สิบสองครับฝั่งนั้นขยับห้ามาเก้าและจังหวะนี้ท่านมังขยับเปิดให้ฝั่งนั้นขยับลงตากดได้ครับแล้วก็ยกสามสิบ ยี่สิบห้า แต้มต่อไปนี้เป็นแต้มสำคัญของกระดานนี้ครับฝั่งนั้นขยับเก้ามาสิบสี่เมื่อตกอยู่ในรูปนี้ครับฝั่งท่านมังโปโฮมีแต้มเด็ดนะครับในจังหวะนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับจับตาดูแต้มนี้ดีๆครับท่านมังโปโฮขยับสามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดพร้อมกับขยับเปิดกินคนละสองตัวครับยี่สิบสอง สิบแปด ท่านมังโปโฮกดสองโซเดมคอมฝั่งนั้นติดกินครับ กินมาตรงตาสิบเอ็ดทีนี้ก็เลยติดสามจังหวะนี้ครับโดนสามโซเดมคอมไปเลยนะครับสวยงามจริงๆนะครับทำให้ฝั่งนั้นตัดสินใจยอมแพ้ไปเลยครับในจังหวะนี้ ไปต่อกันในกระดานที่สองเลยนะเพื่อนๆในกระดานที่สองเป็นกระดานเดินหลังของฝั่งท่านมังโปโฮนะครับฝั่งนั้นขยับขึ้นค้ำกลางกระดานท่านมังโปโฮก็ลำเลียงพลขึ้นไปพร้อมแทรกขึ้นเลย ฝั่งนั้นขยับเป็นสามตัวเลียงครับท่านมังโปโฮก็จัดสามตัวเลียงรับเช่นกันสามตัวเลียงเจอสามตัวเลียงลอกหมากเลยครับช่วงนี้ขยับยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ท่านมังโปโฮขยับต่อขึ้นไปครับ ฝั่งนั้นขยับแทรกกินท่านมังโปโฮต่อขึ้นสูงเลยครับทีนี้มาดูกันครับว่าฝั่งนั้นจะเดินตัวไหนครับขยับสามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดท่านมังโปโฮขยับสองมาหกนะครับแต้มคล้ายๆกันเลยครับเหมือนลอกกันมาอย่างที่บอกฝั่งนั้นขยับลงมุมครับท่านมังโปโฮขยับหกไปสิบนะครับในแต้มนี้นะครับฝั่งนั้นออกจากมุมครับยี่สิบ สิบหกท่านมังโปโฮขยับหนึ่งไปห้านะครับ ในจังหวะนี้ฝั่งนั้นเห็นจังหวะเด็ดนะครับว่าจะไปแทรกกินตาสิบแปดน่าจะได้เลยขยับสามสิบ ยี่สิบหกท่านมังโปโฮบอกไม่ได้ซะหรอกนะครับ ต้องขยับห้าไปเก้าครับเตรียมต่อขึ้นไปนะครับในจังหวะนี้ถ้าฝั่งตัวแทนประเทศขยับยี่สิบหก ยี่สิบสองแล้วก็ท่านมังโปโฮต่อขึ้นไปแน่นะครับแล้วก็จะทะลุฮอตดังนั้นตัดสินใจไม่แทรกซะอย่างนั้นนะครับมังโปโฮเลยเห็นช่องเข้าฮอตเลยนะครับฝั่งนั้นห้ามไม่ได้แล้วนะครับทำยังไงก็ห้ามไม่ฟังแล้วนะครับท่านมังโปโฮขยับขึ้นทันทีนะครับ พร้อมเข้าฮอตว่าอย่างนั้นฝั่งนั้นต่อขึ้นมาครับจะเข้าคนเดียวได้เลยเราก็เข้าได้ว่าอย่างนั้นนะครับเออมาลองดูท่านมังโปโฮขยับจอฮอตนะครับ พร้อมจะต่อกินสองนะครับถ้าเข้าฮอตไอเบอร์สิบหก สิบเก้านี่จองกระถินไว้แล้วท่านมังโปโฮว่าทีนี้มาดูแต้มของฝั่งตัวแทนประเทศบ้างครับถ้าขยับต่อสิบแปด สิบสี่นี่จะเสียจังหวะหนึ่งจังหวะนะครับมีตัวฟรีแน่นอนเลยจัดการแทรกกินดีกว่าเพื่อทำลายจังหวะของท่านมังโปโฮนะครับ ถ้าท่านมังโปโฮขยับหลบก็จะแทรก สิบหก สิบเอ็ด ลงมาอีก ถ้าหลบอีกรอบก็จะต่อขึ้นฮอตก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีครับแต่ท่านมังโปโฮปล่อยกินซะอย่างนั้นนะครับแล้วก็เส้นพร้อมกับกดสี่โซเดียมคอมจังหวะนี้เลยนะครับคือเรียบร้อยแผนพังหมดนะครับเกมจบตรงนี้เลยครับเพื่อนๆ
เป็นของท่านมังโปโฮทั้งสองกระดานนะครับเราดูกันต่อในกระดานที่สามนะครับเป็นกระดานของแฟนเพจนำเสนอกระดานของท่าน
ชัดชัยชัยมงคลนะครับมาในนามร้อยวิถีราชันหมากฮอตแต้ม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับพบกับตัวแทนประเทศแต้ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ครับเป็นกระดานเดินหลังของท่านชัดชัยนะครับมาดูกันฝั่งนั้นขึ้นค้ำกลางกระดานทันทีเดินก่อนก็เป็นธรรมดาครับ ท่านชัดชัยก็ลำเลียงพลขึ้นไปครับฝั่งนั้นก็ขยับเบี้ยค่อยๆกระดึบกระดึบลงมานะครับยังสรุปอยู่ครับฝั่งนั้นไม่รู้ว่าจะเล่นแต้มไหน ท้ายแล้วขยับเป็นสามตัวเรียงเดินก่อนนะครับท่านชัดชัยขึ้นเป็นอีห้อยนะครับฝั่งตัวแทนประเทศขยับลงมุมด้านขวานะครับท่านชัดชัยเสียบขึ้นไปเลยทำให้ฝั่งตัวแทนประเทศเห็นจังหวะดีครับแทรกกินเข้ามาและจังหวะนี้ก็ยังคงแทรกกินอีกแต่ทีนี้ครับในจังหวะนี้ท่านชัดชัยไม่ขยับหนีนะครับ ตัดสินใจขยับปิดครับฝั่งนั้นเห็นช่องนะครับเออเข้ากินน่าจะได้เปรียบว่าอย่างนั้นนะครับเลยจัดการแทรกกินทันทีจับตาดูจังหวะนี้ดีๆครับเพื่อนๆท่านชัดชัยโชว์แต้มเด็ดครับในจังหวะนี้นะครับปล่อยกินนะครับขยับยี่สิบ ยี่สิบสี่ปล่อยกินเลยแล้วค่อยกดสองสลิมคอมจังหวะนี้ครับแหมสวยงามจริงๆครับฝั่งนั้นอึ้งพักหนึ่งครับโดนอะไรเข้าให้ว่างั้นนะครับฝั่งตัวแทนประเทศก็ไม่วายจะแทรกกินอีกนะครับในจังหวะนี้นี่แทรกมา สามสี่ ทีแล้วก็แทรกอีกทีหนึ่งจะเป็นไรว่าอย่างนั้นนะครับท่านชัดชัยก็ปล่อยกินคนละตัวมาตกอยู่ในรูปนี้ครับทำให้ฝั่งนั้นตัดสินใจยอมแพ้ไปครับดูรูปเกมแล้วขาดแน่นอนครับเกมจบตรงนี้นะครับเพื่อนๆเขาตัดสินใจยอมแพ้ครับ
สุดยอดจริงๆครับไปว่ากันต่อในกระดานที่สี่นะครับเป็นกระดานของแฟนเพจ
เป็นกระดานของท่านมานิตจันแจ้งนะครับมาในนามท่านโด่งดอกจิก เจอกับผู้ปราบครับตัวแทนอำเภอแต้ม หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก เป็นกระดานเดินก่อนของท่านมานิตนะครับขยับขึ้นค้ำกลางกระดานฝั่งนั้น ก็ลำเลียงผลขึ้นมาครับเป็นห้าแต้ม พร้อมกับตัดข้างขึ้นมาท่านมานิตก็ขยับขึ้นด้านขวาครับขึ้นค้ำไว้เลยแล้วก็ขยับเข้าไป ผมขยับยกยี่สิบหก ยี่สิบสามขึ้นไปครับจังหวะนี้ เขาขยับแทรกกินทันทีครับฝั่งนั้นท่านมานิตก็จัดการขยับสวนเลยครับให้เลือกกินครับถ้าเอาเบอร์สิบสี่กินแล้วก็ติดสามครับดังนั้นเขาก็เอาเบอร์สิบห้ากินครับคนละตัวจังหวะนี้ครับ พอกินกันเสร็จนะครับก็มาตกอยู่ในรูปนี้ครับท่านมานิตก็ขยับสามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดขึ้นไปครับจากนั้นก็ขยับสิบเอ็ด สิบห้าครับลงมากระชับพื้นที่ครับท่านมานิตขยับขึ้นสามสอง ยี่สิบแปดพร้อมต่อเพราะงั้น ฝั่งนั้นแทรกกินจังหวะนี้ต้องหลบนะครับเออไม่หลบนี่ลำบากทำให้ฝั่งนั้นเห็นทางเขาฮอตโล่งโจ้งเลยครับแหมชัยชนะแค่เอื้อมว่างั้นขยับเข้ามาครับดูแต้มนี้ดีๆครับเพื่อนๆท่านมานิตทำการดับฝันของฝั่งนั้นนะครับขยับทิ้งร่ม กดสองสเลมคอมจังหวะนี้ครับนี่แน่ทิ้งฮอตทันทีนะครับหมากสองสองครับท่านมานิตมีฮอตนะครับ ไล่ยังไงก็ไม่น่าจะรอดนะครับฝั่งนั้นแค่รอเวลาแค่นั้นเองนะครับเกมต่อไปนี้ก็ไม่มีอะไรครับเจอกัน อี พี หน้าเลยนะครับเพื่อนๆเสร็จท่านมานิตแน่นอนนะครับ นี่แหละเรียบร้อยครับผม
มาดูกันต่อครับในกระดานที่ห้าซึ่งเป็นกระดานอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นกระดานของท่านเวทพ่อน้องเกรซนะครับ
มาในนามเวทน้อยร้อยกระดานตัวแทนจังหวัดแต้ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ พบกับคู่ปรับ จอดดุดหมากฮอตแต้ม หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับของท่านเวทนะครับที่ส่งกระดานสวยๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับในกระดานนี้เป็นกระดานเดินหลังของท่านเวทนะครับขยับพุ่งมุ่งกองโจรแล้วนะครับ เพราะนั้นขยับขึ้นค้ำกลางกระดานนะครับและทำท่าจะเข้ามุมของท่านเวทนะครับท่านเวทบอกไม่ได้มุมนี้พี่จองนะครับ <laughs> ต้องเดินคอตกออกไปครับ จังหวะนี้ครับท่านเวทขยับหกไปสิบครับฝั่งนั้นได้จังหวะดีเนี่ย มุมนี้พี่จองมุมนั้นน้องขอแล้วกันว่างั้นครับต่อขึ้นมาเข้ามุมตาสิบสามนะครับ ในจังหวะนี้ครับท่านเวทคิดอยู่พักหนึ่งครับก่อนขยับสองมาหกนะครับ ฝั่งนั้นขยับยี่สิบหก ยี่สิบสองลงมาท่านเวทขยับดันขึ้นเลยนะครับและในจังหวะนี้ท่านเวทก็แทรกกินทันทีนะครับได้โอกาสดี ฝั่งนั้นขยับปล่อยครับปล่อยแรกคนละตัวท่านเวทเห็นจังหวะจะเข้าฮอตไว้ว่างั้นนะครับฝั่งนั้นยอมไม่ได้หรอกเพ่ <laughs> นะครับขยับลงครับท่านเวทก็ต่อไว้เลยนะครับต่อขึ้นไปกัก พร้อมจะแทรกกินนะครับฝั่งนั้นเลยขยับลงนะครับท่านเวทก็ได้โอกาสขยับขึ้นกันไว้นะครับทำให้ฝั่งนั้นเหลือตัวเดินอยู่สองตัวครับไม่ลงมุมก็เดิน สามสิบ ยี่สิบห้า อย่างนี้ครับเพื่อนๆดูแต้มนี้ดีๆครับท่านเวทขยับเส้นหนึ่งจังหวะนะครับแล้วก็ทิ้งล่ม กดสามส่วนในคมจังหวะนี้ครับสวยงามจริงๆครับเกมตัวนี้นะครับฝั่งนั้นตัดสินใจยอมแพ้ครับ
ไปว่ากันต่อในกระดานสุดท้ายนะครับในคลิปนี้นะครับกระดานที่หก
กระดานของท่านนายผ่านตัวเต็งมปลายแต้ม หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ครับตัวแทนตำบลครับแต้ม หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด เป็นกระดานเดินก่อนของท่านนายผ่านนะครับไม่ขึ้นสูงนะครับเล่นแบบย่อๆเป็นทรงห้าแต้มนะครับเพราะนั้นขยับขึ้นค้ำกลางกระดานเรียบร้อยครับท่านนายผ่านมุ่งเหมือนจะเป็นกองโจรครับแต่ยังไม่เข้าตำแหน่งนะครับรอสักก่อนว่าอย่างนั้น เพราะนั้นเป็นมาตรฐานนะครับท่านนายผ่านเข้าตำแหน่งซะเลยนะครับเรียบร้อยครับเข้าตำแหน่งกองโจรฝั่งมาตรฐานขยับเก้ามาสิบสี่ครับท่านนายพานยกสามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดครับฝั่งตัวแทนตำบลขยับสามมาแปดพร้อมต่อท่านนายพานขยับหลบนะครับไม่ให้ต่อ <laughs> ว่างั้นขยับพุ่งมาครับท่านนายพานต่อไว้นะครับจะไปเข้าฮอตเดี๋ยวจ้ะไม่ได้นะครับยังพุ่งเข้ามาอีกครับท่านนายพานก็ต่อไว้อีกนะครับเพราะนั้นก็ไม่ลดละความพยายามครับพุ่งเข้ามาใหม่ครับจะเข้าให้ได้ว่าอย่างนั้นนะครับท่านนายพานต้องหลบเป็นฉากฉากครับในจังหวะนี้ในที่สุดฝั่งนั้นก็เข้าฮอตตามุมเรียบร้อยครับฝั่งเราลำบากแล้วล่ะครับเบอร์ยี่สิบสามคือความหวังของเราครับอ่าขยับเส้นนะครับจะเอาตัวไหนกินจ้ะเอาเบี้ยกินซะอย่างนั้นนะครับท่านนายพานก็ต่อขึ้นไปครับฝั่งตัวแทนตำบลเห็นอย่างนี้ครับขยับหนึ่งมาห้าจะต่อสองนะครับท่านนายพานบอกฝันไปเถอะนะครับนี่ฉันจะเข้าฮอตว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เข้าได้จริงๆนะครับและดูจังหวะนี้ดีๆครับฝั่งนั้นขยับสิบแปด ยี่สิบสองท่านนายพานเปิดให้กินนะครับพร้อมกับ กดสี่โซเดียมคอมจังหวะนี้ครับหมากสามต่อห้ากลับมาเฉยครับสุดยอดมากครับท่านทีเด็ดนายพาน